สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC ที่น่ารักทุกท่านครับ มานี้มาพบพ้อกันอีกครั้งหนึ่งครับ อยู่ที่โคกหนองนาพิณแคนฟาร์ม กับบ่าวก้องพนมไพร มื้อนี้จะพามาเบิ่งอันใดแน่ มาเรียนรู้กิจกรรมการเฮ็ดโคกหนองนาพี่น้อง แต่ว่าก่อนจะไปรับชมนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวก้องพนมไพรเช่นเคยครับ มื้อนี้จะพามาเรียนรู้อันใดพร้อมแล้วไปเลยครับผมวันหยุดก็บ่ไปไสดอกครับพี่น้อง กุกกุกเกียเกียอยู่นำโคกหนองนานี่แหละ อันมาอยู่โคกหนองนาก็อยู่ที่สวนนะครับ แต่ว่ามาพิจารณาเบิ่งพื้นที่พอปลูกโดยรอบแล้วเยียวยาบ่ขึ้นดอกพี่น้องคันบ่เฮ็ดตามหลักกสิกรรมธรรมชาติ หลักกสิกรรมธรรมชาติคือหยังคือเนื่องจากว่าดินที่บริเวณที่เฮาขุดมาเนี่ยมันเป็นดินก้นบ่อนะครับ ดินก้นบ่อแล้วปลูกกันใดก็บ่งามเนื่องจากว่ามันบ่มีแร่ธาตุบ่มีอินทรีย์วัตถุนะครับมื้อนี้ก็เลยจะพาพี่น้องมาแก้ไขปัญหา มาปรับปรุงสภาพดินนะครับ เบิ่งสภาพดินเอาโลดพี่น้อง แน่นแน่น แล้วก็เป็นทรายลูกรังทรายขี้เป็ดทรายลูกรังปลูกต้นม่อนเบิ่งสังเกตต้นม่อนพี่น้องต้นมอนเบอรี่ซ้ำนี่ล่ะปลูกจังไดก็บ่งามนี่มันแน่นคันเมื่อตาฝนไปก็ดินแน่นนะครับ ก็เลยจะพาพี่น้องมาเฮ็ดหลักกสิกรรมธรรมชาติคือ นี่เลยครับพระเอกของเราฟางเน่ามื้อนี้จะพาพี่น้องมาคุ้มฟางครับพี่น้องพามาคุ้มฟางมาสร้างความชุ่มชื้นให้กับหน้าดินนะครับ เพื่อที่ดินมันมีความนุ่มแล้วมันจะเฮ็ดให้ดินมีไส้เดือนนะครับ มีไส้เดือน มีอินทรีย์วัตถุแล้วก็ดินก็จะสามารถเป็นดินที่มีชีวิตนะครับดินมีชีวิตได้โดยนี้เลยครับฟางเน่า เดี๋ยวขั้นตอนวิธีการมากองผ้าไปเฮ็ดกันเลยครับพี่น้องครับ เนื่องจากว่าฟางเฮาบ่หลายเนาะเฮาก็เลยทำการคุมเฉพาะต้นไม้ที่เฮาอยากให้เพิ่มความชุ่มเดี๋ยวคันฟางหลายนี่เฮาสามารถโรยเสร็จได้เลยนะครับ แต่ว่ามื้อเช้านี่ก็ทำการตัดหญ้าไปแล้ว รอบหนึ่งเพื่อให้ บ่ได้ เพื่อให้มันชุ่มชื้น เสียงเจ้าบ่ออกดอก ไม่อยู่น้ำข่อย เพื่อให้ความชุ่มชื้นมัน นี่ครับ ถ้าเฮามีหญ้า ถ้าเฮามีฟางอะไรเฮา เฮ็ดแบบนี้เลยครับ แต่ว่ายิ่งแน่นยิ่งดี เพราะตอนนี้ฟางบ่มี เขาเรียกว่าเอาเฉพาะต้นไม้ก่อนเนาะพี่น้อง นี่คือ หลักการห่มดิน ห่มดินสะก่อนเด้อ บัดนี้ที่นี่ มันจะมีอีก วิธีหนึ่งคือเฮา ตัดหญ้า ตัดหญ้าคลุม ตัดหญ้า คลุมดินเลยนะครับ คลุมดินไปเลย เพื่อให้หญ้าเขาเป็นปุ๋ยเป็นวัชเป็น หนึ่งเฮาก็ได้ ทำความสะอาด แปลงนานำ สองเฮาก็ได้ เอาหญ้ามาคลุมดินนำนะครับ ก็จะคลุมแบบนี้ไปเรื่อย หลักการคลุม คือฟื้นความชุ่มชื้นให้กับดินนะครับนี่ คลุมโคนไป โดยเฉพาะฟางเน่าเด้อพี่น้อง ฟางเน่า ฟางเน่าก็จะใช้ได้ดี แต่ว่าคันจะให้ดีก็มี ถุงมือใจหน่อย ป้องกัน เชื้อโรค แต่ว่าเตรียมมาทันก็เอาจั่งซี้แหล้วเนาะ ไป โคกหนองนา ปีกว่าก็จะประมาณนี้แหละ เดี๋ยวเราจะคลุม ต้นมะม่วงก่อน
อิหยัง อะไร
คลุมแบบเนี้ย
เอาละบ่
ก็ คลุมอีกต้นหนึ่ง โดยบริเวณก็สิตัดหญ้าคลุมไปเลยครับ ตัดหญ้าทิ้งไปเลย เพื่อให้หญ้าเขาเป็น ปุ๋ย วัชพืชเป็นปุ๋ย ตัวนี้ก็ ต้องทำการดึงออก
ต้องทำการ
มันรัด เอ๊ะ เนี่ยมันรัด
สิทำการดึงออกก็ใส่
ที่ช่วงฝนก็เลยบ่ได้เฮ็ด บ่ตาย มันตายไง นะครับ ตัดหญ้าไปแล้วมันก็จะ เฮ็ดให้โคกหนองนาโล่ง โล่งเตียนแล้วก็ ต้นหญ้าก็เป็นปุ๋ยได้นะครับ แต่มีสองเทคนิค แต่เทคนิคแรกก็คลุมฟาง เทคนิคที่สองก็ตัดหญ้า ตัดหญ้า ให้หญ้าไปเป็น ปุ๋ยนะครับให้กับต้นพืชเฮา นี่แหละคือ หลักกสิกรรมธรรมชาติ นะครับ แต่ว่าก็ต่อไปก็คือต้องหา วิธีการเอาน้ำ ดึงน้ำมา จากหนองมาใส่ พี่น้องลองคิดเบิ่งเด้อ อันนี้คิดกันเล่นๆนะครับ เอาดึงน้ำมาใส่แล้ว เอาปลูกของหลาย ดึงน้ำซุมื้อซุมื้อ จนกว่าจะฮอดพฤษภาน้ำหมดบ่ครับ หมดจากบ่อ พี่น้องก็ต้อง แสวงหาแหล่งน้ำคือบ่อบาดาล ก็ต้องหาบ่อบาดาลมาเติมกับแหล่งน้ำที่อยู่ในหนองน้ำ บ่าวก้องพนมไพรก็เลยว่า คันจะ อุดหนุนหรือว่า เสริมหนุนเสริมนะครับภาครัฐ กะ หาระบบบาดาลมาให้นำล่ะ นำจั่งสิ ได้ ผู้มีศักยภาพกะ เพิ่นก็เจาะระบบบาดาลเองได้ แต่ว่าคัน พี่น้อง ชาวไร่ชาวนาเอง บ่มีศักยภาพเพิ่นก็บ่สามารถที่จะ หาระบบบาดาลมาได้นะครับ กะมื้อนี้พามา เบิ่ง การห่มดินนะครับ เพื่อที่จะสร้างให้ดินมันมีอินทรีย์วัตถุนะครับ นี่แหละครับ คือหลักกสิกรรมธรรมชาติ หลัก การห่มดินให้ดินเลี้ยงพืช เลี้ยงดินให้ดินเลี้ยงพืชเนาะ ครับ ขอบคุณที่เขามารับชมเด้อพี่น้อง ก็จะพัฒนาแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ อีก 4 ปี 5 ปีถึงจะเห็นผล พี่น้องก็ต้องเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันเนาะ สำหรับวันนี้ก็คงต้อง ลาไปก่อนเด้อนะครับ ไปห่มดินก่อนพี่น้อง ขอบคุณและสวัสดีครับ